ตอนนี้ปูอยู่ที่ลานจอดรถของตลาดคลองสวนร้อยปีค่ะ อยู่ที่ฝั่งฉะเชิงเทรา หลายๆคนคงรู้แล้วแหละว่าตลาดคลองสวนร้อยปีเนี่ย มันมีอยู่สองฝั่งคาบเกี่ยวกันก็คือฝั่งสมุทรปราการกับฉะเชิงเทราแต่วันนี้ปูจะมาเริ่มต้นที่ฝั่งฉะเชิงเทรา ก็จะมาจอดรถตรงนี้ ที่จอดรถเขาก็โอเคนะ เยอะอยู่นะ ฝั่งฉะเชิงเทราเนี่ย วันนี้ก็ฝนทำท่าครึ้มๆแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราเดินตลาดเก่าก็จะมีร่มมีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราลงไปเดินตลาดกันดีกว่า
ตลาดคลองสวนร้อยปี สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่ง พื้นที่ตั้งของตลาดจะคาบเกี่ยวพื้นที่2จังหวัดคือฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ เมื่อมาถึงลานจอดรถฝั่งฉะเชิงเทราจะมีตรอกทางเดินแคบๆที่สามารถเดินเข้าตลาดได้ ให้เราเดินตามทางนี้ไปได้เลย
ตอนนี้ปูมาอยู่ในตลาดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีซ้ายกับขวาอย่างนี้ วันนี้มาวันธรรมดาตลาดค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลงเดินไปทางนี้ก่อนดีกว่าไปให้สุดตลาดได้หรอค่อยเดินย้อนกลับไปทางนู้นจะได้ข้ามไปฝั่งทาง สมุทรปราการกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันก่อนดีกว่า
บรรยากาศภายในตลาดผู้คนยังคงดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย บ้านเรือนยังคงสภาพเดิมๆ แบบห้องแถวไม้ติดๆกัน มีร้านขายของชำ ร้านขายของต่างๆ ยังคงมีให้เห็น ผู้คนส่วนใหญ่ที่มีบ้านและอาศัยในตลาดยังคงดำเนินชีวิตกันตามปกติ ถ้าเราเดินมาจนสุดตลาดฝั่งฉะเชิงเทราเราจะเจอกับสะพานข้ามคลอง ที่สามารถขึ้นไปชมวิวมุมสูงได้ และแน่นอนเราจะไม่พลาดที่จะเดินขึ้นไปบนสะพาน เพื่อชมวิวมุมสูงของตลาดคลองสวนแห่งนี้ สะพานไม้ข้ามคลองเก่าๆ แต่ยังสภาพแข็งแรงอยู่ ไม่ใช่แค่จุดชมวิวอย่างเดียว แต่คนที่นี่ยังใช้เป็นเส้นทางข้ามคลองระหว่างสองฝั่งหากัน เมื่ออยู่บนสะพานทำให้เราเห็นว่าตลาดคลองสวนอยู่ติดริมน้ำ และทำให้เราคิดถึงว่าในอดีตที่ใช้การสัญจรทางน้ำเป็นหลัก ตลาดแห่งนี้คงจะเฟื่องฟูน่าดูมากๆเลย
ตอนนี้นะคะปูก็อยู่ที่จุดชมวิวบนสะพาน ของตลาดคลองสวนร้อยปีนะคะ ก็เดินมาสู่ตลาดฝั่งฉะเชิงเทราแล้วก็ เดินขึ้นสะพานมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ก็จะสามารถ มองเห็นคลองได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะคลองนี้ก็คือคลองประเวศบุรีรมย์ ถ้าปูจำไม่ผิดนะชื่อว่าคลองประเวศบุรีรมย์ เห็นไหมคะบ้านแถวเนี่ยริมคลองก็จะยาวไป ตลอดแนวเลย ตรงนี้ลมเย็นด้วย ฝั่งตรงนี้จะเป็นฝั่งตลาดนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นวัดคลองสวนค่ะ ลมเย็นจัง วันนี้แดดไม่ค่อยร้อน โชคดีด้วย แดดไม่ร้อนแล้วก็ลมเย็น ดูดิ ไม่อยากลงเลยอ่ะ ลมมันเย็น วันที่ปูมาเนี่ยเป็นวันธรรมดานะคะ ตลาดค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึง ที่สังเกตดูก็คือว่า ตลาดเนี้ย ถ้าเป็นร้านที่คนเขาอยู่กันทุกวันทุกวันน่ะเขาจะเปิด แต่พวกร้านค้าที่แบบว่าดังๆนะคะ ก็น่าจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเพื่อที่ว่าจะเรียกลูกค้าอย่างวันเนี้ย ตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวปักหม้อแม่พิมพ์ นี้ ร้านก็หยุด นะคะ
สีสันอย่างหนึ่งของตลาดคลองสวนคือร้านค้าที่ขายแบบเดิมๆ อย่างร้านขายของเล่นเด็กที่มีสีสันสดใสตัดกับห้องไม้เก่าๆ แต่เป็นอะไรที่ลงตัว หรือร้านขายขนมที่เอาขนมปี๊บมาแบ่งขายด้วยสีสันของขนมเองรวมถึงการจัดวางหน้าร้านก็ทำให้เป็นเสน่ห์น่าชวนมองเช่นกัน สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาตลาดคลองสวนคือเป็ดพะโล้ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้หรือเป็ดพะโล้เป็นตัวๆพร้อมเครื่องในเป็ดที่มีขายอยู่ ถ้าเป็ดพะโล้ด้านฝั่งฉะเชิงเทราที่ขึ้นชื่อคือเป็ดพะโล้นายจุก ถือว่าเป็นตำนานอยู่คู่ตลาดมานานหลายสิบปี
ตรงนี้นะคะ เราก็จะถึงจุดที่จะเป็นสะพานข้ามไปฝั่ง สมุทรปราการแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานไปพร้อมๆกันเลยนะ คือสะพานมาจะเห็นป้ายบอกเลยเขาสมุทรปราการใช่ไหมชี้บอกเลยว่าทางไหนเป็นอะไร ป้าย ตรงนี้จะเป็นฉะเชิงเทราละ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งสมุทรปราการกัน ตอนนี้ข้ามมาถึงฝั่งสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอกับร้านค้าร้านขายเต็มเลยนี่ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะคะ
ข้ามฟากมาทางฝั่งสมุทรปราการ บรรยากาศไม่แตกต่างจากฝั่งฉะเชิงเทรา ยังคงรูปแบบบ้านไม้ ห้องแถวติดกัน มีร้านขายของ ขายอาหาร ขายของที่ระลึก ชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือมีข้าวของเครื่องใช้แบบย้อนยุควินเทจขายด้วย อย่างปิ่นโตเหลืองสมัยยุค 90 วัสดุอาจจะไม่เหมือนก่อน แต่รูปร่างหน้าตานี่คือใช่เลย ตลอดทางเดินในตลาดเราจะเดินอย่างสบาย แดดไม่ร้อน ทางเดินสะดวก ใครมาวีลแชร์ก็สามารถมาได้
เดี๋ยวเราจะเดินกันให้สุดทางแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทางฝั่งฉะเชิงเทรานะคะ วันธรรมดาก็ถือว่าเงียบพอสมควร ตอนนี้ปูก็เดินมาจนสุดตลาดฝั่งสมุทรปราการแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเดินได้อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้พอดีเห็นมีท่าน้ำก็เลยนั่งพัก ก็วันธรรมดาที่มานะคะ ตลาดก็จะเงียบ แต่ว่า จะมีร้าน ของพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในตลาดเนี่ยเขาก็จะเปิด แต่ที่สังเกตดูถ้าใครที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขาจรก็คือเหมือนกับว่ามาเช่าที่หน้าบ้านหรือหน้าร้านเขาขายของเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะมากันวันเสาร์อาทิตย์จะคึกครื้นมากกว่า ตอนนี้ปูก็เดินทะลุมาจนถึงทางฝั่งของสมุทรปราการแล้วนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ จะเป็นฝั่งสมุทรปราการแล้วก็จะมีตรงที่จอดรถจะมีด้านซ้ายด้านขวา เต็มไปหมดเลยตรงนี้นะคะ ที่จอดจริงๆที่นี่ที่จอดรถเขาเยอะนะคะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย เสาร์อาทิตย์ก็ไม่พออยู่ดี เนาะ แต่วันธรรมดาเนี่ยที่จอดรถเหลือเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางฝั่งฉะเชิงเทราแล้วเดี๋ยวเราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนกลับ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนร้านตรงตีนสะพานตรงเมื่อกี้ที่เราเล็งไว้
ระหว่างทางเดินกลับได้เล็งกล้วยปิ้งไว้กะว่าขากลับจะแวะซื้อ พอไปสั่งเข้าจริงๆ มีคิวก่อนถึง3คิวด้วยกัน ตอนแรกเห็นว่าไม่มีคนที่ไหนได้ของเขาขายดีสุดๆ ถ้าทางฝั่งฉะเชิงเทราเป็ดพะโล้นายจุกคือตำนาน ด้านฝั่งสมุทรปราการต้องยกให้ตำนานเป็ดนี้เป็นของร้านเจ๊เจงเช่นกัน ทางร้านมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้พร้อมนั่งทานที่ร้านได้เลย มีหอยจ้อด้วยนะ สั่งได้ด้วย อร่อย บอกได้อีกอย่างคือบรรยากาศโคตรฟิน ติดริมคลองเน้นๆ นั่งรอแป๊บหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ชามใหญ่ก็ยกมาเสิร์ฟ มีน่องเป็ดกับเครื่องในมาให้อีกนิดหน่อยในชาม
คิดเงินด้วยค่ะ
ค่าเสียหายมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด1ชามกับน้ำกระเจี๊ยบ1แก้วในราคา70 บาท อีกหนึ่งตำนานของตลาดที่มาแล้วไม่ควรพลาดอีกอย่างคือกาแฟโบราณแป๊ะหลี แม้ว่าเจ้าของตำนานนี้จะเสียชีวิตไปนานหลายสิบปีแล้ว แต่ตำนานเรื่องเล่ายังคงอยู่และสืบต่อโดยลูกหลานในสภาพร้านที่ยังแบบคงเดิม บรรยากาศเดิมๆเหมือนตอนแป๊ะหลียังอยู่
เดินทั่วตลาดเลยนะคะ ทั้งเดินเล่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็จะกลับกันแล้วเนาะจะเดินไปขึ้นรถเลย ไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไม่ใช่ค่ะเลยค่ะ